สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนเกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ว่าในคำถามที่ว่า เพราะเหตุใด ผู้ที่ไม่ได้ถือศีลไม่ได้งดเนื้อสัตว์ ถือศีลห้าไม่ครบ จึงสามารถมีตาทิพย์สามารถเห็นเลขรางวัลได้แม่นยำหลายๆงวดติดต่อกัน เสด็จพ่อองค์เพชรกล่าวว่าเราอย่าไปพิจารณาวุ่นวายกับคุณธรรมของผู้อื่นเลยสิ่งใดก็ตามที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ และยิ่งโดยเฉพาะภาวะอันพิเศษการรับรู้โดยพิเศษบางคนมีเหตุปัจจัยที่สามารถรับรู้ได้ไม่ว่าเขาจะถือศีลห้าครบหรือเปล่าหรือมีการบำเพ็ญฌานสมาบัติหรือเปล่า ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเพราะอะไรก็เพราะว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นมาจากเหตุเสมอก็ย่อมต้องเกิดจากบุญแรงกรรมอธิษฐานหรือกรรมดีบางอย่างที่ทำไว้และอธิษฐานให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กลับมามีผลในชาติใดชาติหนึ่งเสมือนกับเศรษฐีที่ทำทานกับพระอริยบุคคลและเคยอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนในการบรรลุธรรมของท่านเป็นต้นทั้งที่การทำทานนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อการอธิษฐานแต่ก็ต้องถือว่าการอธิษฐานนั้นได้เป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยให้เขาได้มีแรงมีกำลังใจมีการดลจิตดลใจให้เขาเกิดศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมในชาติใดชาติหนึ่งเป็นต้น ดังนั้นเราถ้าเกิดอยากจะมีตาทิพย์หูทิพย์และเราแสวงหาการฝึกฝนอบรมตนเองให้มีคุณวิเศษต่างๆเราก็ควรที่จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดและอีกอย่างหากเราอยากจะใช้ชาตินี้ให้คุ้มที่สุดอย่าไปแสวงหาคุณวิเศษเลยมีแค่ไหนก็ให้พึงพอใจแค่นั้นจะเป็นการดับกิเลสและเป็นการปูทางตัวเองสู่การไม่เวียนว่ายตายเกิดมาทุกข์ใช่ว่ารวยใช่ว่าได้คุณวิเศษแล้วจะไม่ทุกข์ยังไงก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราพึงปรารถนาการออกจากวัฏสงสารนี้และพึงกระทำการกระทำทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อสร้างเหตุแห่งพระนิพพานจะดีที่สุดให้คุ้มกับ100ปีที่เราอาจจะมีไม่ถึงก็ได้ในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ